สรุปรางวัลชิงแชมป์เอเชีย 2023 วอลเลย์บอลหญิงไทย กวาด 3 รางวัล ชัชชุอรได้ MVP สรุปรางวัลหลังจบชิงแชมป์เอเชีย 2023 วอลเลย์บอลหญิงไทย แชมป์ 3 สมัย กวาด 3 รางวัล ชัชชุอรได้ MVP การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ณ สนามชาติชายฮอลล์รอบชิงชนะเลิศ วอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะทีมชาติจีน ไปแบบสุดมัน 3-2 เซตผงาดคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ 3 ในประวัติศาสตร์ และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2013 ส่วนจีนได้ที่ 2 ปลอบใจ ขณะที่ญี่ปุ่นคว้าอันดับ 3 ไปครองสำหรับรางวัลเฉพาะบุคคลแต่ละตำแหน่งมีดังนี้ ผู้เล่นทรงคุณค่า MVP ได้แก่ ชัชชุอร โมกศรี ไทย หัวเสายอดเยี่ยมได้แก่ นิชิกาวะ ญี่ปุ่น อู่เหมิงเจีย จีน มิดเดิลบล็อกยอดเยี่ยมบอลเร็วได้แก่ทัดดาวนึกแจ้งไทย หยางฮั่นหยู จีน ปีหลังยอดเยี่ยม ได้แก่โจอีถึง ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมได้แก่โคจิมะญี่ปุ่น ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ